สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็มีสาระบ้างนะคะ เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆสำหรับหลายคนที่ถือครองโฉนดที่หน้าโฉนดของเราเนี่ยไม่มีถนนสาธารณะผ่าน นั่นแปลว่านะคะ ทุกคนจะตีค่าของเราคือตาบอดทันที ถึงแม้ว่ามันไม่ตาบอด แต่เอกสารปรากฏคือไม่มีถนนสาธารณะผ่าน เราจะทำยังไงดีเราไม่สบายใจเลย ที่ดินของเราเหมือนไม่มีถนนผ่านเลย หรือหลายคนกำลังจะไปขายที่ดินของตัวเอง แต่ว่าหน้าโฉนดก็ไม่มีถนนสาธารณะผ่านอยู่ดีนะคะ ความเป็นจริงแล้วณพื้นที่ตรงนั้นหรือว่าที่ดินของเราที่เราครอบครอง ทรัพย์สินของเราที่เราครอบครองเนี่ยมีถนนผ่านแล้วนะคะ ถนนสวยมาก เป็นถนนลาดยาง เป็นถนนคอนกรีต เป็นถนนลูกรังที่สามารถสัญจรไปมาได้ ความเป็นจริงคือมีถนนสาธารณะ ตามเอกสารคือไม่มีถนนสาธารณะ เราจะทำให้ตัวเราสบายใจ หรือว่าเราจะทำให้เอกสารของเราถูกต้องเนี่ย มันง่ายนิดเดียวเลย ถือโฉนดใบเนี้ยนะคะ เจ้าของตัวจริงถือไปที่สำนักงานที่ดินที่แปลงนั้นๆน่ะ มันอยู่ตรงไหนก็ไปตรงนั้นนะคะ แล้วก็บอกว่าขออัปเดตโฉนดหน้าโฉนดของเรา เพราะปัจจุบันเนี่ยเป็นถนนสาธารณะผ่านหน้าแปลงแล้ว แต่หน้าโฉนดของเราอ่ะ มันยังไม่มีถนนสาธารณะเลย เจ้าหน้าที่ก็จะทำการนะคะ ให้เราเนี่ย ขีดเขียนว่านี่คือถนนสาธารณะผ่านด้านที่เหนือใต้ตะวันออกอะไรก็ว่าไปนะคะ ง่ายนิดเดียวเองเสียค่าใช้จ่ายก็ประมาณนะคะ แปลงเล็กอย่างเมื่อเช้าโอทำให้ลูกค้าเนี่ย 25 บาทเองนะคะ ความเป็นจริงที่ดินของเราซื้อมาไม่มีถนน แต่ว่าเราเช็คก่อนแล้วนะคะ ที่สำนักงานที่ดินระวางต่างๆเนี่ยคือมีถนนสาธารณะผ่าน แต่มันจะเป็นแบบนี้ค่ะทุกคน จะได้เข้าใจกันนะ เวลาใครจะไปซื้อที่แล้วที่เราอะหน้าโฉนดไม่มีถนนจริง แต่ว่า เมื่อสมัยก่อนเมื่ออดีตชาติหรือเมื่อก่อนหน้านี้เขามีการแบ่งแยก แล้วเขาอาจจะยังไม่ได้ยกถนนเป็นสาธารณะ แต่วันนี้เขายกแล้วนะคะ ถนนด้านหน้าที่เราแบ่งมาหรือว่าโฉนดใหม่ที่ออกมาเนี่ย มันก็ไม่มีถนนสาธารณะปรากฏอยู่ดี แต่ปัจจุบันเขาอาจจะไปยกแล้ว หรือว่าเขาทำไงก็ได้ให้มีถนนสาธารณะแล้ว นั่นแหละค่ะ เราสามารถไปอัปเดตได้เลย แต่ถ้าใครที่ถือครองแล้ว มันไม่มีรูปถนนด้านหน้าก็จริง มันก็มีได้อีกคือที่ดินแปลงนั้นน่ะอาจจะเป็นการนะคะ เป็นการภาระจำยอมให้เข้าออกได้ แต่ไม่มีถนนสาธารณะผ่าน หรือว่าไม่สามารถที่จะเขียนได้ นั่นไปอัปเดตก็ไม่ได้อยู่ดี แต่สิ่งที่ทำได้นะคะ ถ้าสมมุติว่าที่ดินของเราข้างหน้าคือตาบอด แต่ความเป็นจริงมีการจดภาระจำยอมเนี่ย เราก็ไปคัดเอกสารที่ดินที่ใกล้เคียงกับเรา หรือว่าที่ดินแปลงที่มันอยู่ด้านหน้าเราที่เราสามารถเดินผ่านได้ ว่าแปลงนี้มีการยกนะคะ เป็นสาธารณประโยชน์ หรือว่าเป็นการภาระจำยอมให้แปลงเราเข้าออกไหมเพราะเขาจะมีการระบุอยู่ที่สำนักงานที่ดินอันนั้นเราก็สามารถไปคัดได้เช่นกันนะคะ นี่ก็เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆสำหรับหลายๆคนแต่โอเชื่อว่าสำหรับคนที่ไม่เคยรู้มาก่อนเลยไม่ใช่ความรู้เล็กๆน้อยๆแล้วนะเป็นความรู้ที่มันยิ่งใหญ่มากๆนะใครถือครองโฉนดคิดว่าของตัวเองเป็นตาบอดนะรีบไปเช็คได้เลยถ้าคิดว่าไม่บอดเนี่ยรีบให้เจ้าหน้าที่อัปเดตโฉนดจะได้เกิดความสบายใจถ้าเกิดเราจะซื้อขายมันก็จะง่ายเวลาลูกค้ามาเห็นเนี่ยลูกค้าก็อ๋ออันนี้คือเป็นที่ดินที่มีถนนสาธารณะเข้าออกแล้วนะคะหรือว่าถ้าเป็นภาระจำยอมก็ไปคัดเอกสารเตรียมไว้ถ้าเราจะขายมันก็จะง่ายขึ้นนะคะทุกคนความรู้เล็กๆน้อยๆจากมาดามโอ๋นะคะคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์กับหลายๆท่านนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดหัวใจเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ